หนุ่มโสดคนต่อไป
สวัสดีครับ ไม้นะครับดนุสันต์ศรีพา ถ้าเปิดไฟให้ผมวันนี้ เปิดตัวอีกทีลง ไอ จี กันเลยนะครับ
ไอเด็กคนนี้มันเฟี้ยวนะ
เดี๋ยวเด็กมันเฟี้ยวเด็กมันสด
น่ารักค่ะชอบผู้ชายพูดค้าขาเมื่อกี้บอกสวัสดีค่ะอย่างเงี้ยชอบ
หน้าหวดเวอร์
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ตอนนี้เป็น วี เจ แล้วก็เป็นสตรีมเมอร์ครับ จริงๆเป็นคนไม่ค่อยมีเวลาตอบแชท เพราะว่าเราทำงานกับออนไลน์ เราจะชอบเจอผู้คนในชีวิตจริงมากกว่า
ก็เหมือน search เจอว่าแฟนเด็กใกล้ฉันอะไรเงี้ย
เห็นเลขยี่สิบเอ็ดอ่ะเขาต้องมาเปลี่ยนผ้าอ้อมให้หนูในขณะที่หนูนอนติดเตียง
bad boy ดูแบบร้ายๆอะค่ะเป็นเด็กร้าย
อันนี้คิดไปเองหรือเปล่า
ว้าว
คือใช่ไม่ใช่ไม่รู้เด็กมันด่าว่ะคิดเองหรือเปล่า
แล้วคือเด็กมองแต่งตัวดูก็ไม่ใช่คนดีเลย
ขอเชิญพบกับมหาอำนาจแห่งความโสดน้าเน็กเกษมสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา และปรมาจารย์ด้านความรักที่ยังคงตามหารักแท้ให้ตัวเอง ต้นหอม ศกุนตลาเทียนไพโรจน์
นี่คือ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ เพื่อนซี้ขอส่องครับซีซั่นสุดพิเศษที่สาวโสดพาเพื่อนซี้มาช่วยกันส่องหรือซิว่าผู้ชายที่มาในรายการใช่อย่างที่เธออยากได้หรือเปล่า
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ท้าทายคุณผู้ชายมากๆ
เอาล่ะและตอนนี้เรามาถึงโค้งสุดท้ายของซีซั่นพิเศษนี้แล้วนะครับสาวโสดและเพื่อนซี้ทั้งสิบหกคู่ก็พร้อมอยู่แล้ว
It's a ticket talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma, gotta get it. Comma and a comma and a comma, gotta get it, get it, get it, get it. Comma and a comma, gotta get it, get it. And it's a ticket talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma, gotta get it. Comma and a comma and a comma, gotta get it, get it, get it, get it. Comma and a comma, gotta get it, get it. Ticket talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma, gotta get it. Comma and a comma and a comma, gotta get it, get it, get it, get it. Comma and a comma, gotta get it, get it. And it's a ticket talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma, gotta get it. Comma and a comma and a comma, gotta get it, get it, get it.
หรูหรามาเห่ามาก
ใช่ค่ะ
เหมาะสมกับการเป็นช่วงสุดท้ายของซีซั่นจริง
ต้อนรับสาวโสดคนใหม่นะคะหนูใหม่และบอยบี้ค่ะ
ปลายซีซั่นพิเศษแบบนี้ Take Me Out Thailand เพื่อนซี้ขอส่องเนี่ยหนุ่มโสดเนี่ย ก็เลยต้องจัดแบบ rare item สักนิดหนึ่ง
อุ้ยวันนี้มาดีเลยเหรอ
โอ้วันนี้มาดีเลยแหมใช้คำว่ามันกรุบกรุบจริงๆ
เอ่อเพิ่งแกะกล่องมาใหม่ๆเลย
เพิ่งแกะพลาสติกมาเลยเพิ่งแกะพลาสติกมาเลยหนุ่มโสดคนต่อไป
อุ้ย
สวัสดีครับ
You can't catch me now, I'm 완벽해. I'm swerving on these wannabes, they can't be me, I'm perfect. Follow me but can't keep up. Sorry you a goner, I'm from outer space, I'm alien. Jesus of the top.
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แต่งตัวแซ่บมากนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีครับ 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 โบใหญ่มาก สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
แหม
แม่อุ้มมาลูกมาเอ้ย
อ่ะอุ้มเลย
อุ้ย
อืมเอาแล้วอย่าไปหยอกป้าเขาอย่างนั้น
เอางี้งั้นผมอุ้มเองดีกว่า
เอาอุ้มไม่ได้ ใจเย็นใจเย็นฮะเราจะไม่มีการอุ้มการขี่อะไรกันทั้งนั้น
ไอเด็กคนนี้มันเฟี้ยวนะเออ
เดี๋ยวเด็กมันเฟี้ยวเด็กมันสดโอเคเอาละมาดูซิว่าคุณเป็นใครมาจากไหนหนุ่มโสดเชิญครับ
เอ อ
สวัสดีครับ ไม้นะครับดนุสันต์ศรีพา ถ้าเปิดไฟให้ผมวันนี้ เปิดตัวอีกทีลง ไอ จี กันเลยนะครับ
มา เด็กมันเอาเด็กมันเอา
ต้องโดนทำโทษ เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
มามามาเดี๋ยวทำโทษให้ยังไงจะยังไง
โอ้ยไม่เอาดิลุงไม่เล่นเล่นกับน้องเขา
โถอีป้า แหมลุงไม่เล่นโอ้โห
ไม่แต่ว่าเด็กก็รักเป็นนะครับ
เน่
โอ้ยเอาแล้วเว้ย
เห็นว่าเด็กมันสู้นะมัน
ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ดับไฟ
มาดู อุ้ยเอา ดับไปหนึ่งคนเหลือสิบห้าคนทนพิษความแก่ของตัวเองไม่ไหวดับไฟไปหนึ่งคน
เออ
เอาล่ะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะเฟิร์นเฟิร์นตอนนี้ต้อนรับสาวโสดคนใหม่หนูไม้สวัสดีครับบอยบี้สวัสดีครับต้อนรับสู่ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ นะครับอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณตัดสินใจเปิดไฟ
ก็ตอนแรกหนูคิดว่าเขาตัวเล็กเกินเพราะว่าหนูแบบถ้ายืนข้างกันคือหนูเหมือนแย่งเขากินปะ
อ๋อ
คือใช่เพราะหนูก็เออแต่ว่าชอบคนอวบไหมคะ
น่ารักมากๆเลยค่ะ
โอ้ย
ปกติเนี่ยต้นซีซั่นเนี่ยเพื่อนที่มาจะได้สิทธิ์ในการตัดสินใจปิดไฟก่อนถ้าบอยบี้ได้สิทธิ์นั้นคุณจะปิดไฟไหม
ไม่ปิดครับ
คนนี้น่าสนใจยังไง
เพราะว่านางกระซิบเลยบอกว่าหน้าเหมือนผัวเก่า
หน้าเหมือนผัวเก่า
ก็เลยแบบให้น้องได้ชื่นชมไปก่อน
ครับ
แสดงว่าของเก่าตอนนั้นยังทานไม่อิ่ม
อยากได้ของใหม่
เฮ้ยแต่มีคนไม่โอเคแต่มีคนไม่โอเคเฟิร์นเฟิร์นเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมดับไฟอ่ะ
เขาดูเด็กไปค่ะคุณน้ายังดูแบบ bad boy ดูแบบร้ายๆอะค่ะเป็นเด็กร้าย
อ๋อ
ใช่ดูเจ้าชู้
อันนี้คิดไปเองหรือเปล่า
ว้าว
เห็นไหมเด็กมันคือใช่ไม่ใช่ไม่รู้เด็กมันก็ด่าอ่ะคิดเองหรือเปล่า
แล้วคือเด็กมองสภาพอีเฟิร์นเฟิร์นกับอีก๊อตจีแต่งตัว ดูก็ไม่ใช่คนดีเลย
อ่าโอเคแก๊งพริกชี้ฟ้าแดงก็ดับไฟไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตองคุณเปิดไฟ
น่ารักค่ะชอบผู้ชายพูดค้าขาเมื่อกี้เขาสวัสดีค่ะอย่างเงี้ยชอบ
จีไนท์คนนี้ดียังไงอ่ะ
เขาก็ดูเป็นหมาเด็กที่จริงใจดีอยู่นะ
ดูเป็นหมาเด็ก
เออดูแบบดูข้างนอกสดใสแต่ความจริงน่าจะหลายเอาเรื่องอยู่
คิดไปเองหรือเปล่าครับ
มึงเป็นต้องถามทุกคนแหละครับ
ก็เขาอยากจะพูดคุยด้วยมันทำไมล่ะ
อ๋อปกป้อง
เห็นว่าจริงนะ
อ๋อนี่อ๋อโอ้ฟ้องฟ้องแม่เหรอ
จริง
ฟ้องแม่เหรอเดี๋ยวมึงดักกระทืบมันจากข้างหลังนะมันเอาแม่มันบังนะมึงทืบมาข้างหลังเลยนะ โอปอคนนี้เป็นไง
คนนี้เอาเรื่อง
เอาเรื่อง
เอาเรื่อง
โอเคจูเนียร์คนนี้ดูมันดูมีอะไรบางอย่างนะ
ใช่มากในมากจริง
อืม
คือมันมีมวล energy บางอย่างเกิดขึ้นตอนเดินผ่านไป
อ่า
ใช่ได้ไหมยิ้มยิ้ม
เออ
เราต้องสั่งสอนซะหน่อยละ
ดูไปยาวๆฟ้าคนนี้น่าสนใจยังไง
น่ารักอ่ะ
อืม
น่ารักอยากอยากดูแลอยากเป็นเพื่อนแม่ คิดถึงแม่โทรหาพี่นะ
ได้ได้ครับ
ว้าวเวคนนี้เป็นยังไง
กะดูน่าฮักดีขี้เล่นตะมูตะมีขี้ออน
โอเค
ดูเป็นละออน
เป็นดูเป็นละออนเออน่าฮัก
เทนคนนี้
รอนะรอรอรอขนาดแต่ว่า ติดอย่างหนึ่งน่ากลัวไปหน่อยเนอะ
กลัวละออนนี่มันน่ากลัว
ตีหายไปนี่
เออบ้านหาเปิ้ลห้องว่ามันเน็ตใน
มันเน็ตใน
มันเน็ตในมีอะไรอย่างสักอย่าง
คุยกันแปลให้ฟังด้วยได้ไหมครับ
เขาพูดว่าดูน่ารักภายนอกแต่ว่าข้างในดูร้าย
ภาษาเหนือเขาเรียกว่าเน็ตในคือแบบแอบซ่อนอะไรบางอย่างไว้อยู่อะไรประมาณนี้ชามุกคนนี้เป็นยังไง
เบื้องต้นสู้มือดีค่ะชอบ
สู้มือโอ้
ดูตับโตเลยดูดีดูไปก่อน
คือแบบดูแบบว่ามีความเด็กนะแต่ก็มีความร้ายในตัว feel ว่าแบบทรงอย่างเงี้ยดูรู้เลยว่าแบบถ้าเราดมแบบดมปากอ่ะจะมากินมีกลิ่นเหล้าลำถ้าดมขลำจะมีกลิ่นนมผงอ่ะ มันจะดูมีความแบบคือก็เด็กแต่ว่าคือก็ดูปากดีดูอะไรอย่างงี้
ใช่ดูมีความแบบตอบโต้ดูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เบื้องต้น
คือเด็กมันเพิ่งโตเมื่อโลโซปกแดงนี่เอง
อะไร feel นี้ก็เลยอยากรู้ว่าเออของจริงมันจะเป็นยังไง
นิวแซนได้ story ไหมคนนี้
อยู่แล้วฮะ
เดี๋ยวโทษนะฮะนี่แฟชั่นหรือมึงซ่อมรถมา คือยังไง
ทำสวนไม่เสร็จอันทำต่อ
โอเค
ไม่ตั้งใจแต่งชุดนี้กันมาเลยคอนเซ็ปต์ก็คือว่าโค้งสุดท้ายแล้วเราต้องออกล่าแล้ว เพื่อต้องได้แฟนจริงจัง
โอเค
แต่บังเอิญเห็นหน้าน้องเขาแล้ว มันก็เกิดไอเดียซีรีส์อีกแล้วฮะนะ
story นี่มันควรจะต้องยังไงฮะมันต้องยังไง
ชอบดูซีรีส์ไหมฮะ
ชอบครับ
เดี๋ยวพี่เขียนเรื่องนี้ให้เลย
อ่า
trainee มักเน่กับอีเจเท้าไฟฮะ
โอ้ยพล็อตมันยังไงอ่ะ
พอเขาเป็นน้องเขาเป็น trainee มักเน่เหมือนเป็นไอดอลที่แบบพี่ครับผมยังเต้นเข้าจังหวะไม่ค่อยได้
อ๋อ
อันนี้เป็นครูสอนเต้นเป็นอีเจเท้าไฟ ก็คือจะมาสอนเรื่องการเข้าจังหวะกับน้องได้อย่างดีเลยฮะ
อ๋อสอนไปสอนมาเราหกล้มแล้วก็พุทเข้าไปเลย
ครับอันนี้พอคุณคุณ ก็มาสอนเต้นแบบ in love กันฝากด้วยนะคะ
เหมือนหนัง Step Up อย่างนี้
อะไรอย่างนั้นครับ
ไปสิเป็นยังไงผู้ชายคนนี้
Energy ล้นหน้าหวดเวอร์
แต่งตัวมาเข้าด้วยอาจจะแต่งตัวมาเข้าทางด้วยวันนี้
คริสติน
ค่ะเขาดูแบบน่ารักแบบดูน่าหยิกอ่ะแบบ น่าเอ็นดูอ่ะ
อยากได้เสือสิไม่อยากได้เสืออยากโดนเสือขย้ำ
เสือข้างใน
เออเหมือนเสือมันมุดหน้าลงไปในพงอะไรสักอย่าง
ไม่เห็นหัวเสือเลยค่ะ
อ่ะมา
แตงโมยังไงคนนี้
ก็เหมือน search เจอว่าแฟนเด็กใกล้ฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แฟนเด็กใกล้ฉันโอเค
ตรงนี้นะเน็กคือ
ยังไงย้อน
เหมือนจะร้ายแต่จริงๆอาจจะขี้อ้อนมาก
ๆแสดงว่าเขามองคนเป็นนะ
นี่
เป็นคนแบบมองคนออก
ไอ้นี่ขี้ฟ้องแม่ก็ฟ้องแม่ อ้อนให้ดูหน่อย อ้อน
พี่ขา
เอ้ย ไม่ได้ยินเลยอ่ะพูดอะไรอ่ะ
พี่ขา
เห็นไหม เห็นไหมมันได้มันได้
ตาคุณเปิดไฟ
ก็ชอบในความที่เป็นเขาเขาน่าจะสนุก
อืม
แล้วก็ตอนนี้เรียนจบหรือยังคะ
เฮ้ยเขาห้ามถามก่อน
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ถามโปรไฟล์เดี๋ยวไปดูกันเอาเอง
ก็น่าจะให้ทุนการศึกษาหรือว่า เล่นทุนต่อเล่นเกมอะไรเงี้ย
อ๋ออยากจะสนับสนุนทุนการศึกษาหรือเล่นเกม
อ่า
เดี๋ยวดูโปรไฟล์ก่อน
เดี๋ยวดู
เขาอาจจะต้องเป็นฝ่ายสนับสนุนคุณ
ว่าใครต้องจ่ายตังค์ให้ใคร
แหวนคนนี้เป็นยังไง
นู่นก็เสือนี่ก็เสือแต่ว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันได้นะคะ
เอาเว้ยเอาเว้ย
ขย้ำกันทั้งวัน
เสือเจอเสือเว้ยมิลลี่คนนี้ดูเป็นยังไง
คือรู้สึกว่าแบบ เหมาะ เหมาะมาก
เหมาะเลย
เหมาะกับเพื่อนเหมาะกับเพื่อนเหมาะกับเพื่อน
แววตาไม่ใช่
ก็ดูแฟนๆลายๆแต่รู้แล้วแหละว่าน่าจะไม่ได้มีแค่นี้แน่ๆเราดูต่อไปค่ะ
ฟ้าใสคิดไงกับผู้ชายคนนี้ครับ
เขาดูแบบปากดีมากเลยอ่ะ
อืม
เอออยากจะลองตีปากดู
เอามือตีปากไปไงฝากอีกทีฝากสองทีเลย
ก็แบบดูแพรวๆต่อปากต่อคำเก่งมากก็เลยเปิดไฟรอไว้ก่อนเดี๋ยวจะลองดู
อืมนาราคุณมองยังไง
รู้จักกันมาก่อนรู้จักกันมาก่อนมายเป็นเด็กที่ ใช้ลิ้นเก่งมาก สาวโสด
ห้าม spoil นะห้าม spoil นะ
เขาใช้ลิ้นเก่งมาก
ในทางไหนเดี๋ยวเราจะมาคุยกันแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะฮะ ดับไฟเป็นหนึ่งคน เหลือสิบห้าคนหนุ่มโสด เราคงจะต้องทำความรู้จักคุณซะหน่อยว่าคุณเป็นใครมาจากไหนนะครับและแน่นอน อย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณนะครับไปกัน